เรามาต่อกับรอบ2นะครับ Aatrox พาไต่ rank แต่ประเด็นคือเจออะไรครับเว้น
เจออะไรอ่ะ
เจอเอ็กโคกับทินแมร์คนเดิม
อ๋อเออใช่เจอโค
เฮ้ยแต่เขาก็เล่นดีอยู่แค่เราสองคนโยนใช่เหรอเว้นเล่นแอสรอบนี้อัพอะไรมาก่อน
อัพสอง
เขาไม่อัพ3อะครับ
บ้าเหรอ
ทำไมครับยิงส่องดูชาวบ้าน
ผมไม่ใช่เป็นคนชอบสองครับแต่ถ้าสองก็สองอย่างเดียว
ส่องอะไรครับ
ไม่เอาไม่เอา18 บวก
<laughs> ชงมาซะหวานเจี๊ยบ โทษทีโทษทีโทษ
<laughs> มันคือ skin อะไรวะ Aatrox
แม็กชา
สีเขียวนี่คือดูดเลือดเหรอ่ะ
วิธีการเอาดาบเกาหลัง
โอ้ยคันทุย
<laughs> สีเขียวดูดเลือดสีแดงเสียเลือดโอ้เลนกลาง เดี๋ยวมันจีนคู่เลยเหรอมันพิมพ์มันมาด้วยกันใช่ไหมสองคนนี้ตะลุยแรงกับคนจีน
ภาคสอง
ภาคสองภาคแรกยังไม่เข็ดใช่ไหม
ต้องมีแบบภาคด้วยไงแบบ
อ๋อ
ไส้อิ๋วภาคหนึ่ง
ไส้อิ๋วไส้อิ๋วที่เป็นอาหารอันนั้นมันไส้อั่ว เอ้ยหมอเฮ้ยต่อยไม่โดน มันต้องได้มั้งล่ะ มันต้องได้มั้งล่ะ เออจิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว แอชต้องเอาโปรเจกต์มาดิวะเว้น
ไม่มีซื้อให้ดิ
ใครอุดหนุนก็ซื้อให้เว้นได้นะครับ
บวกหนึ่งครับ
<laughs> บวกหนึ่งครับ
อยากสนับสนุนก็ add มาได้นะครับหรืออยากโอนเข้าบัญชีก็เดี๋ยวเอาเลขที่บัญชีให้
เดี๋ยว ขายตรงก็มา บึ้ม บึ้มได้ไหม โอ้ยปอมยิง จะตายโอ้ย
วอลเล่
วอลเล่นี่โอ้ย
วายวายวะ
หมามาเฮ้ยดาหมาเวลสี่หมาโดดไม่ได้ซิกอยู่นี่ต้องถอยกลับอะ ซิกอยู่นี่ซิกอยู่นี่นั่นไง อาจ้าจ้าจ้า อาจ้าจ้าจ้า side step side step you know แต่เพื่อนตายว่ะ
เฮ้ยมานาหมดวะ
กลับไป
เฮ้ยพี่ไอ้มันเลอะเลยในอังกฤษเนี่ยโอ้
เดี๋ยว คุณมึงหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
โอ้ยช้าไปแล้วเพื่อน ไก่ป๊อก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 ไป ป๊อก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 ไปป๊อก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 ไป ป๊อกป๊อกป๊อกไปเออ โอ้โห
หายละ
โดนหนวดตีกับตายกันหมดเอ้า โอ้ How to 1 b v b ไม่แก้หน่อยเหรอเว้น เอ้ยได้ละสุดยอดไปเลย อ้าวหมาหมา หมา โดนข่วนเฉย อย่ามีเพชรตีดมาจ้านี่เกิดใหม่ เออหนวดว่ะหนวดว่ะ เดี๋ยวโดนหนวดตีตายโคกู โอ้ โอ้ จบแล้วชีวิตโดนหนวดตีตาย ไม่ให้ support last shot เฮ้ยเฮ็ดแค่ได้นะ ล็อกขาแจ๊ะแจ๊ะ ปล่อยแม่งตรงนี้แหละไม่รู้จะปล่อยตรงไหนแล้วรีบแมโลไปดันป้อม เรียบร้อยได้ป้อมแล้ว เดี๋ยวโอ้โห หมาเอาตีแบบนี้นะ ไม่ได้ขยับเลย ใช่ไหม ที่เหลือฝากด้วยกดโกด ขอทีเดียว ชาบ หมาเอาตีไปแล้วสวนเลย เฮ้ยโหยีเคแฟตต่อย ฮิต
<laughs>
บัมบอกไม่ได้แล้วมันต้องแลกไง
หมดทุกอย่างอ่ะ
อีลาวทีพีบนกันนะแต่สังเกตหลายทีเวลาคนไหนที่มี TP แล้วเจอคนไม่มี TP คนที่มี TP มักจะไม่ TP ลงมาเลนล่างนะเหมือนแบบกลัวแบบกลัวฟาร์มตามแล้วก็กลัวเขาดันป้อมรอบ
เออ ทั้งที่เสียป้อมไปแต่ว่าไปทำเลนอื่นยับดีกว่า
ก็แล้วแต่ไม่รู้แล้วแต่คนเลือกเฮ้ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เนี่ยพี่เอาเลย
นี่ก็ได้เนี่ย โอ้โดดเลยด้วยนะเท
หาย หมาหมา
ติ มาเกิดไหม ตายกันหมดแล้วเหรอ
โดนหมาข่วน
อะไรวะเว้นโดนอะไรตายวะ
หมาข่วนตีใส่จินหมาแม่งอันตีออกมาพอดี
กีเทว่ากระโดดเลยบัม
ชิบหาย
เพิ่งเห็นว่าหมา71เอ้ยจ้าปูจ๋าปูจ๋าปูจ๋าเอาเรื่อง เลยเล่นบน ผู้ชาย 5วิอุซอไม่รอแล้วอุซอ
น่าจะตาย น่านะผมว่า กีฬาแม่งไอ้นี่ขึ้นพอดีเลือดเด้ง
มันโดนหนวดตีไง passive มันอะถ้าหนวดตีโดนแล้วเลือดตัวเองเด้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่ไปกลางหมดเลย
เออได้เว้ย โอ้จิน ที่หายแล้วกระเทนคอ โอ้ แม่งเอ้ยมีที่รอดใครโดนหนวดเนี่ยเอ็กโคแกเดี๋ยวก็หลบไม่เป็นอีกไม่ต้องตีก็ได้นี่หนวด
ตีไม่ใช่เหรอ
ต้องอันใหม่มันตียังไงก็ไม่หายต้อง รอเวลาอย่างเดียวได้แล้วน่ะเรียบร้อย หมามานะข้างบน หมาไม่น่ามีเอาตี หมาเอาตีว่าวเมื่อกี้เห็นแวบๆฆ่าดิ
ว้าวว้าว
โลแล้วได้แล้ว ซิกอยู่ด้านล่างพยายามโป๊กกันนะ ต่อได้มี passive สามีมีโดด ไล่เลยไล่เลย เอาไปไหนแล้ว สามาดักหน้า
มันเดินไม่ไปเว้ยเจอเลส
เฮ้ยตกใจนึกว่าใคร
เฮ้ยอันนี้ฮาว่ะ
เฮ้ยตกใจจริงเลี้ยวเลยนะเว้ยน่าจะได้ป้อมกลับมานะกลับมานะแต่ยังยืนตีเลสเขาอยู่เลย
บู
ไปแล้ว
บูตีบูไม่ได้ตีเลส
แค่เนี่ยเมื่อกี้ตีเลสไอ้ตีบูเออโทษทีโทษทีโทษที
ที่เมาเหรอ
โดนมาหลายหลุมอยู่
เฮ้ย
ตีกอล์ฟเมื่อกี้เล่นปังย่ามา เอ้ยเข้าเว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 ้ยโอ้โดนเฟียร์ตายคือ ที่เหลือฝากด้วยเพื่อน my friend my friend หนึ่งแรกหนึ่งเฮ้ยหนึ่งแรกป้อมอ๋อล็อกได้หมาติโอ้เว้น USS 7K ใครแบ็ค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  ใครแบ็ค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 เรียบร้อย แฟดเข้าไปเอ้ามันเชื่อมมันหลุดอ่ะ อ๋อหมามันกัดมาเลยขยับไปน้อยหนึ่ง น่าจะได้แล้วล่ะ มีใครอยู่ข้างในไหมไม่น่ามี
ไงผมมาแอดตัวจริงรู้จักอ่ะ
ไม่พี่ชมคาม่า
เฮ้ยที่นี่แม่งเถื่อนอย่างวะไอ้สัส
ไหน
<laughs>
บอกแล้วเขาเก่งในบ้าน
บ้านคนอื่นเลยนะ
ใช่เราอย่าโยนแบบเกมเมื่อกี้นะ
ยากแล้วผมเกิดขนาดเนี้ยตามเมื่อกี้ไม่เกิด
ตอนนี้พี่ไม่เกิดเลยวะ <laughs> 1-4เกิดบอลอย่างเดียวเนี่ยรอหมาวับกลับ เอ้าให้เขาว้าไปสิคุณจะได้เปิดบอลลอน
เอาเลย
เอา กลายเป็นบัมหลงแทนว่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโดนแฟด เดินอ้อมแป๊บ หมาเอาตีไปแล้ว หมาน่าจะตาย บึ้ม บึ้ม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 โอ๊ย
พี่ปื้มอยู่คนเดียว
ไม่ บึ้มนี่กูตายเลย ไปแล้วลูกผู้ชาย5วิของเรา ตีบ้านไปเพื่อน2แลก2อะ จัดไป เอาตายนะเฮ้ยหนวดโอ้โห ทำไมยิงไม่ค่อยเข้าเลยวะ
เออยิงไม่เข้าเลย
อ๋อมีนี่ไงโอเมนแต่แม่เข้าแล้ว โอ้ยหนวดชิบหาย พี่ถอยอยู่นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ ได้ยิงแค่นี้เองว่ะแต่แม่เข้าแล้วทำไมเข้าแล้วน่ะฟรีชิบหายโอ้โหฟาดพังหมดอะ ฟาดพังหมดอะ อือ ทำไมมันยิงไอ้นี่ไม่เข้าวะ อือ
เออกูยิงไม่เข้าจริง
อือ อือได้แล้วตัวนึง อือประตูแตกอือ
เหี้ยถึงชิบหาย
9 วิหมา8 วิซิก โคตรถอดใจอะ
เออแต่ ดูมันเกิด3ตัวเลยด้วย
โคต รถอดใจทีนี้แม่ขอมินเนี่ยนบนบ้างได้ปะ
เฮ้ยชิบหาย
CS 267เทนแม่ มา เราเปิดมังกรเราเปิดบาลอน
ปึ๊บโอ้โหเกือบรัดได้
ใช่เหรอไม่เป็นไรได้บาลอน เย่
อันติได้แต่จะโดนหรือเปล่า
แต่แม่2หลอดแล้วนะอ้าวเข้าไปแล้วแทนแม่ โอ้โหละลาย ละลายละลาย บึ้มหืมหืมหืมช็อตฟรีของฟรีของฟรีมากของฟรีของฟรีถึกจังวะถึกจังวะจบเกมอ่ะคุณ
อินเตอร์แมนแม่งของจริง
GJW per ฟาร์มทั้งเกมครับเก่งตอนท้าย Aatrox
แหมสวยแค่จังหวะเมื่อกี้แหละ103อ่ะ
<laughs> ยิงก็สวยแค่เมื่อกี้แหละเขาไม่ลุมใครอยู่วะลุมเทนเมย์อยู่ก็เลยยี่เดินอ้อมหลังยังไม่มีใครสนใจเลยอีก3เกมครับไว้มาลุยกันใหม่
ผมไม่ใช่เป็นคนชอบสองนะแต่ถ้าสองก็สองอีกอย่างหนึ่ง
ส่องอะไรครับ
ไม่เอาไม่เอา8 บวก
<laughs> ชงมาซะหวานเจี๊ยบ
<laughs>
โทษทีโทษทีโทษ